เขาเป็นใครเหรอคะ
คือสยามก็
โอ้วิทย์ คุณสยามก็เป็นญาติคุณโสรัตน์ไง
เอ้ยเฮ้ย
โอ้โหแกง เนี่ยแกงเค็มนะไปเติมน้ำหน่อยไม่ได้เดี๋ยวทานไม่ได้
เดี๋ยวค่ะพี่ใหญ่
นะวิทย์
คุณโสรัตน์คะ คุณโสรัตน์คะ
ครับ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 
คุณสยามนี่เขานามสกุลอะไร
ตายแล้วคุณน้องคะไม่รู้จักคุณสยามเหรอคะเชยเชยคุณสยามเนี่ยเขาชื่อว่าร้อยตำรวจเอกสยามนามสกุลพิพัฒน์ค่ะ รู้จักไหมคะ
ความจริงอะนะ วิทย์ก็เคยถามถึงชื่อในสยามกับพี่ใหญ่นะ แต่พี่ใหญ่ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะ
โอ้เขาคงจำไม่ได้แล้วมั้ง หรือไม่ก็ลืมนามสกุลน่ะ แต่คุณสยามเขาก็เป็นคนดีนะ รู้สึกว่าตอนนี้จะอยู่นครสวรรค์นะมั้ง
นครสวรรค์เหรอ
ก็ไม่รู้ว่าย้ายมาหรือยัง วิทย์จะรู้เรื่องเขาไปทำไมอ่ะ
ก็คนที่ชื่อสยามเนี่ยนะ เขาเป็นเพื่อนกับครูธนาแล้วก็เป็นคนคิดท่าพิเศษนั้นขึ้นมาด้วย
อ๋อ อ่ะจริงเหรอ โอ้ยเก่งไงถ้ารู้ก่อนหน้านี่จะขอลองซ้อมสักหน่อยเลย
อืม เออนี่แล้วทำยังไงอะวิทย์ถึงจะได้เจอเขาอะ
โอ้ ไม่รู้หมูหวานก็ไม่รู้ลองไปถาม คุณโสดูเขาเป็นญาติคงติดต่อกันบ้างอะมั้ง เออนี่ คุณสยามนะเคยมาจีบพี่สุมานด้วยแหละ
สุมาน
เออ
สุมานที่มาวันนี้เหรอ
นั่นแหละคนเดียวกันนั่นแหละแต่พี่สุมานน่ะเขาไปแต่งงานคนอื่น คุณสยามก็เลยอกหัก <laughs> แต่ตอนนี้พี่สุมาน กลับมาขอคืนดีอย่างเก่าอ่ะ
แล้ว คุณสยามเขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็หนีไปที่คงจะเข็ดจนตายโถ คนอย่างพี่สุมานนั่นเหรอจะไปรักใครจริง ยิ่งผู้ชายซื่อๆอย่างนั้นด้วยอ่ะ
น่าสงสารเขานะ วิทย์อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาจังเลย
เนี่ย เป็นเพ่อยายจอมจุนจ้านนั่นคนเดียว เรื่องมันถึงได้เป็นอย่างนี้ นายไม่เห็นนะว่าฉันน่ะเสียหน้าขนาดไหน นี่ไม่รู้คุณวิทย์จะคิดยังไงเลยซวยจริงๆว่ะ
มีเรื่องหลายเรื่องที่เรานึกไม่ถึง เหมือนเส้นผมบางภูเขา
เอ้ย
โง่จริง
ไม่เอานะมืด นี่ถึงยายสุมาเนี่ยเขาจะกีดกันกันยังไงนะถ้าแกไม่ยอมแพ้สักอย่างเขาก็สู้แกไม่ได้หรอกแม่
ผมไม่ได้ห่วงเรื่องนี้หรอกครับพี่โส
อ่ะ แกห่วงเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อเรื่องคุณสุดถนอมใช่ไหมที่เขาเปลี่ยนไปอ่ะเหรอ เออว่ะ นี่ฉันก็แปลกใจเหมือนกันนะ ทำไมอยู่ดีๆถึงได้เปลี่ยนฟอร์มไปขนาดนั้นนะ
ที่จริงอาจจะเป็นฟอร์มที่เขาอยากจะเป็นมานานแล้วก็ได้ครับพี่ แต่ไม่มีโอกาส
ไม่จริงหรอก เด็กแกนะเรียบร้อยจะตาย นี่ฉันว่าไอ้จอมจุนจ้านะต้องมาคอยเสี่ยมสอนรู้ไหม คนดีๆถึงได้เสียคนหมด ไม่ไหว
ไม่จริงหรอกครับพี่โส ไม่มีใครเปลี่ยนอะไรใครได้นะฮะนอกจากเจ้าตัวเขาเต็มใจอยากจะเปลี่ยนตัวเอง
เสือมืด นี่ เสือมืด นี่จำฉันไม่ได้เหรอ ฉันวิชชุดาไง
เสือมืด เอ๊ะทักคนผิดหรือเปล่าครับเสือมืดอะไรที่ไหนฮะ
แหมไม่ต้องทำมาเป็นปลอมตัวหรอกนะ นายหลอกฉันไม่ได้หรอกแหมมีลูกเล่นนะ นี่อยู่ตำรวจมาเหรอ ฮะ อะไร
วิทย์ คุณสยามสวัสดีครับ
คุณสยาม
ครับ
ก็ คุณสยามที่วิทย์อยากพบไงอยากเจอนักอยากเจอหนาไงเล่า อะไรสบายดีเหรอครับ
สบายดีครับ โทษนะฮะ ขอตัวก่อนนะครับ
มีอะไรเหรอวิทย์
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่ออะไรเหรอวิทย์
เปล่าเปล่า
แล้ววิทย์มองคุณสยามเขาทำไมอ่ะ ความจริงอะคุณสยามเขาก็หล่อดีนะ ใครๆเห็นเขาก็ชอบกันทั้งนั้นแหละ
บ้าฉันไม่ได้มองว่าอย่างนั้นซะหน่อย
นั้นกันแล้วไป <laughs> โล่งอกค่อยชั่วหน่อย
ประสาท
เออวิทย์ เดี๋ยววิทย์รอนี่แป๊บเดียวนะลืมเล็กเพชรไว้อ่ะเดี๋ยวไปเอารอแป๊บเดียวนะ
ขอโทษนะคะ
อ๋อ คุณนั่นเองฮะ <coughs> ครับ
คือวิทย์ เป็นน้องของพี่วิชาติ พี่ใหญ่นะคะ คุณคงจำได้นะคะ
พี่วิชาติ ผมไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> คือตำรวจเนี่ย ตำรวจ ตำรวจมันเยอะครับรู้จักกันไม่ทั่วฮะ
พี่วิชาติเนี่ยนะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทกับคุณโสรัตน์นะคะ พี่ชายของคุณ
อ๋อ พี่วิชาติจำได้แล้วครับ เอิม มีธุระอะไรเหรอฮะ
คือ เมื่อกี้เนี่ย วิทย์ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่า วิทย์มีเพื่อนที่หน้าตาเหมือนกับคุณนะคะ เขาคงเป็นน้อง น้องฝาแฝดของคุณ
น้องชายฝาแฝด
คุณจำได้ไหมคะที่เขาชื่อ
เออ ผมนึกขึ้นมาได้ผมมีนัดพอดีฮะผมต้องไปก่อนนะครับ
อ๋อ คุณคะแต่ว่า
เอาไว้ วันหลังแล้วเราค่อยเจอกันแล้วกันนะฮะ แต่ว่า ผมดีใจมากนะครับที่เราได้รู้จักกัน ผมไปก่อนนะฮะ
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุตสาสา